ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา พี่น้องคะ หากท่านอยากมีปัญญาจงยำเกรงพระยาเวห์ หากท่านอยากมีปัญญา จงยำเกรงที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์ นั่นคือพระวจนะของพระองค์ และพระวจนะของพระองค์ คือเยซูคริสต์ผู้เป็นถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราค้นพบพระองค์เราก็เหมือนพ่อค้า แม่ค้าคนนั้น ที่ค้นพบไข่มุกเม็ดงามก็กลับบ้านไปขายทุกสิ่งที่ตนมี เพื่อที่จะมาซื้อไข่มุกเม็ดนั้น พี่น้องคะ พระเยซูคริสต์คือปัญญาของเรา เป็นปัญญาที่มาจากสวรรค์ นอกจากความมั่งคั่งฝ่ายกายภาพแล้ว การมั่งคั่งฝ่ายจิตวิญญาณนั้นสำคัญกว่า เพราะว่าอะไร ปัญญาจากสวรรค์ ต่อให้ท่านมีเงินมากแค่ไหน ท่านก็ไม่สามารถซื้อได้ เว้นเสียแต่ท่านจะยำเกรงพระยาเวห์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ